ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉัน บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุข
อีกรอบหนึ่ง
มีพระเยซูอยู่ในบ้านฉัน บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉัน บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุข
ภาษาจีน
ล่มเลย
เจ๊ไม่ร้องได้แต่นี่ไง
อ่าได้ไหม
วัว ไม่ไม่ใช่อันเนี้ยวัวที่พ่อเพลงที่
ไม่เอา
ไม่นี่มันมันมันเพลงประกาศประกาศ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ร้องให้ค่ะ
อ่านั่นแหละเจ๋งเจ๋งถูกแล้วเจ๋งถูกแล้ว
ไม่เป็นไรใครร้องไทยก็ร้องร้องจีนก็ได้
ใจแปลออกมา
จีนก็ได้
อ่ะ หัวใจ
โอ้จูเยโซโตวะแกไท我给他平安，我给他平安，我给他平安。主耶稣我给他，
我给他平安，我给他平安。
มีพระเยซูอยู่ในบ้านฉัน
มีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุข
มีอยู่ในใจฉัน
พระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในใจฉันใจฉันมีความสุขใจฉันมีความสุข
อยู่ในรถฉัน
มีพระเยซูอยู่ในรถฉันรถฉันมีความสุขรถฉันมีความสุขรถฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในรถฉันรถฉันมีความสุขรถฉันมีความสุข
อยู่ในอะไรอีก มีพระเยซูอยู่ในงานฉัน
งานฉันมีความสุขงานฉันมีความสุขงานฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในงานฉัน บ้านฉันมีความสุข บ้านฉันมีความสุข
พี่น้องมีอะไรอยู่ใน พระเยซูอยู่ในอะไรเราบ้างอีก
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในชีวิต
ฮะ
อยู่ในชีวิต
อยู่ในกระเป๋าเรากระเป๋าเรามีความ
ในใจฉันเนี่ยก็ในชีวิตเลย
ก็ร้องไปแล้วไงโอเค
อ่า
เอาที่
ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่สร้างบ้านคนสร้างก็เหนื่อยเปล่านะถ้าพระเจ้า ไม่ ทรงพระชนอยู่คนยามก็เหนื่อยเปล่างั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเราเป็นพระผู้สร้างเอเมนไหมพี่น้อง
เอเมน
พระเจ้าเราเป็นพระผู้สร้างพระองค์ประทาน การทรงสร้างกับมนุษย์ด้วยนะและพระองค์ทรงพระชนอยู่นะทำให้ชีวิตเรา มีพระเจ้าที่เข้มแข็ง เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบ้านหลังนี้ที่พระเจ้าประทานให้กับครอบครัว เปิ้ลนะให้อยู่อย่างมีความสุขเปลี่ยนจากเพลงที่เราร้องไปเนี่ยถ้าเราให้พระเยซูครอบครองให้พระเยซูอยู่ในบ้านนะบ้านเรา ก็จะมีสันติสุขพระเยซูไม่ว่าอยู่ที่ไหนที่นั่นเหมือนสวรรค์นะมีอยู่เพลงหนึ่งบอกเพราะฉะนั้นเราต้องให้พระเยซู ครอบครองนะ หัวใจของเรา บ้านของเราชีวิตของเราทุกส่วนของเรานะยกให้พระเยซูเป็นเอกเป็นใหญ่ แล้วพระเจ้าก็จะให้สันติสุขของเรา อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรบ้านหลังนี้นะให้บ้านหลังนี้เป็นพระพรกับผู้ที่อยู่และให้เป็นพระพรกับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเข้าออกนะครับเราอธิษฐานขอพระเจ้าครอบครองตั้งแต่ข้างบนทุกส่วนห้องนะครับให้พระเจ้าครอบครองให้พระเยซู อยู่ด้วยกับบ้านหลังนี้ให้มีสันติสุขของพระองค์อยู่กับบ้านหลังนี้นะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันเราจะยืนขึ้น
ไอ้ยาไอ้ยา
เราจะมอบบ้านหลังนี้
ลุกขึ้นก็โอ้ยนั่งลงก็โอ้ย
ให้อยู่ในการพิทักษ์รักษาของพระเจ้าด้วยกันนะครับให้พี่น้องยกเสียงขึ้น
เราเดี๋ยว
ให้เรายกเสียงขึ้นขอพระเจ้าที่จะเทพระพรมาถึงบ้านหลังนี้และเรามอบบ้านหลังนี้ให้กับพระเจ้าทรงครอบครองฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสร้างของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้า
ทรงฤทธิ์เดชนี้ทรงเป็นพระเจ้า
เราขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างพระองค์เจ้าข้าตั้งแต่สร้างโลกมาพระองค์
ทรงครอบครองบ้านหลังนี้และเราทั้งหลายเหนือฟ้าสวรรค์และเหนือแผ่นดิน พระองค์ทรงนำเราทั้งหลาย
ตรัสสิ่งนั้นก็เป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้และเราขอบคุณพระองค์สำหรับบ้านหลังนี้ที่พระองค์ประทานให้กับลูกของพระองค์
ในเวลานี้ขอพระเจ้าเยซูคริสต์ ได้ครอบครัวของโอเปิ้ลกับปุ๋ม
กับครอบครัวเปิ้ลและผมที่อยู่ที่นี่
แล้วก็หลานชีวิตของพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำพาให้สันติสุขเข้ามา
โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ที่จะอวยพรบ้านหลังนี้ให้เป็นพระพรกับผู้ที่อยู่และเป็นสันติสุขกับผู้ที่อยู่
ครอบครองบ้านหลังนี้พระองค์เจ้าค่ะ อวยพรเขา ในการที่เขานั้นจะ
ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่และขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรง
ขึ้นที่ เสริญพระเจ้าและให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ทรงดูแลครอบครองเขาจิตใจและให้เขา
อยู่ในบ้านหลังนี้และครอบครองบ้านหลังนี้ไม่ว่าชั้นบน ที่มีสามห้องนอนขอพระองค์ทรงครอบครองทั้งสิ้นข้างล่างทุกห้องขอพระเจ้าทรงครอบครอง
ที่จะ มอบให้พระองค์นั้นเป็น ของพระองค์ทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระเยซูเป็นสมบัติของทุกสิ่งความรัก
ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่และขอพระองค์อวยพรสำหรับบ้านหลังนี้
และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
อวยพรสำหรับทุกคนที่อยู่บ้านหลังนี้ที่จะเห็นถึงพระคุณของพระองค์และที่เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อประกาศพระบารมีของพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเขาขอพระองค์เจ้าทรงโปรดใช้เขาพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อและฉลาดของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติทั้งสิ้นสำหรับครอบครัวนี้พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานเรามอบให้อยู่ในการปกป้องในการพิทักษ์รักษาของพระองค์เราอธิษฐานโดยออกพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตเราสั่งขับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆให้ออกไปจากอาณาบริเวณบ้านหลังนี้และขอพระเยซูคริสต์เจ้าเที่ยสถิตอยู่และครอบครองพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอการคุ้มครองให้ปลอดภัยจากโจรภัยจากอัคคีภัยจากภัยทุกอย่างที่เราไม่คาดคิดขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นผู้ดูแลพิทักษ์รักษาสำหรับทุกคนในบ้านหลังนี้ไม่ว่าเขาเข้าหรือออกพระองค์เจ้าข้าขอพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ที่ชีวิตของเขาใจของเขาบ้านของเขาและรถของเขาด้วยทุกส่วนขอพระเจ้าทรงนำเขาพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะเห็นถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และเขาจะตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์เจ้าเราสรรเสริญพระองค์เราจึงอธิษฐานมอบบ้านหลังนี้ให้อยู่ในการปกป้องของพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเดี๋ยวร้องเพลงนี้อีกเที่ยวหนึ่งมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉัน
อ่ะต้องรอเตยรอเตย
ตังผม
เตยนั่งไหมเตยนั่ง
ตังหล่น เฮ้ยผมเลยด้วย
พระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุขมีพระเยซูอยู่ในบ้านฉันบ้านฉันมีความสุขบ้านฉันมีความสุข
พี่น้องเยี่ยมชมบ้าน
ตรงนี้
สบาย
วันแม่
เห็นแล้วโอ้โห
โยชิ
ในไปแย่งคนก็ได้ดู
เย็น